หายายลงไป
เก่งมากลูกอ่ะไปไหนไปไหนอ่ะไม่จอดเหรอ โหอ่ะวิ่งไปลูก
มาเดินมา
ได้มาเพิ่งได้มา วิ่งเนาะลูกเนาะตั้งแต่เขามาขุดนี่ไม่ให้มาเลยค่ะ กลัว โดนแมคโฮทับตอนนี้ ขุดเสร็จหมดแล้วน้องมาวิ่งได้แล้วเต็มที่เลยลูกสำรวจ ทุกอย่างเปลี่ยนไปนะเนี่ยบอก
มาเนี่ย อันนี้ลูก ให้ลงไป
ไม่ลงนะคะลูกขึ้นมา พ่อดูน้อง เปื้อนไปหมดแล้ว
เดี๋ยวตา มา
นาเนียบอกเดี๋ยวพรุ่งนี้พาเพื่อนๆมาอีก <laughs> เนียบอกพรุ่งนี้พาเพื่อนมาอีกหลายๆตัวเลย